It's alright. Hush.
หน้าตาเกมคุ้นๆดีแฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันใน อะไรนะไอ้ Zombie Uprising นะครับผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับวันนี้ ผมจะเล่นปืนอะไรดีนะเพราะว่าผมเล่นปืนจนเบื่อหมดแล้วอ่ะ นี่ก็น่าเล่นแฮะ โดยเฉพาะเวกเตอร์นี่เล่นจนเบื่อแล้วบอกเลยเนี่ยเวกเตอร์เนี่ย นี่เล่นบ้างเนี่ย ปืนอะไรอ่ะ 7,500น่าสนใจแฮะปืนนี้ อาจจะซื้อมาเล่นแล้วกันนะปืนนี้ 7,500 บวกเรียบร้อยฮะ คิดซะว่าเรามารีเล่นปืนเว้ย ลั่นไวอยู่นะ ก็จริงลั่นไวจริงครับผม แต่มันต้องอัด perk ลั่นไปอีกนะครับผมถึงมันจะลั่นถึงมันจะยิงรัวขึ้นกว่าเดิมนะ มาไงเนี่ย ครับพอตัวนี้ขอจบคลิปแล้วกันนะเพราะว่าขี้เกียจตัดเยอะนะครับผมเปลืองพื้นที่โทรศัพท์ พื้นที่โทรศัพท์จะเต็มแล้วบอกเลย <laughs> พูดจริงนะครับผมไม่ได้แกล้งเลยนะฮะ ไป คิดว่านี้ผมมารีวิวปืนใหม่แล้วกันนะครับปืนนี้น่าจะมานานแล้วแหละ คือผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเกม Zombie Uprising อ่ะ นี่ยิงอย่างเบาเลย ปืนหรือกระบอกไม้ไผ่โคตรเบาเลยครับ เสียงอะไรวะผมปิดเสียงเกมไปแล้วนะ ตอนนี้ ปิดแล้วนะเมื่อกี้เสียงอะไรจุกเมื่อกี้นะ ช่างมันครับ เห็นนี่ผมเปิดช่วยลิงไว้ด้วยนะครับผม <laughs> นี่ มันไม่ยิงอะ <laughs> ทำไมมันไม่ยิง แต่จะตายแล้ว จะตายแล้ว ใครก็ได้คุมกันผมที ขอปิดฉากนะฮะ นี่เน่ไม่ทัน ปิดฉากครับผม ตอนแรกก็ผมมันจะสั้นไปไหม2 นาทีโอ้โหอีโดนี่ยัง มันจะสั้นไปไหมฮะไอ้ ตู้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับปืนใหม่ ด่านนี้ใหม่แล้วอ่ะ ผมเห็นเกมนี้อะไรนะคอสเอ็มใช่ไหมมันคุ้นๆอ่ะไอ้ด่านเนี้ย ก็เล่นไปเถอะครับอะไร แต่มันดูใหญ่จัง แบบใหญ่อ่ะ เมื่อกี้เหมือนอย่างกระดับนึกว่ามันจะปีนได้แต่มันปีนไม่ได้นะฮะ เกมนี้นี่เล่นครั้งสุดท้ายตอนไหนเนี่ยก็ลืมไปแล้ว เล่นคือถามว่าเล่นนอกรอบก็เล่นอยู่นะแต่ว่าเล่นทำคลิปครั้งสุดท้ายตอนไหนเนี่ยแหละ ถ้าคลิป ไอคลิปถ่ายคลิปไอ เกม Zombie Uprising ล่าสุดเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวไอมุมขวาบนจอให้เลยกันนะครับไปกดดูกันเอาได้นะฮะโอ้โหยิงดีอยู่นะ บางตัวเลือดเยอะมันก็ยิงเบาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าที่หนุกเว้ย ไอ้นี่ โอ้ย ไอ้เจ้าบ้านี่
Hello. Hi.
ตกใจเลยเฮ้ยนี่ทุกคนมันมีปุ่ม ผมลืมบอกว่าอันนี้มันมีอะไรใหม่ด้วย <laughs> ปุ่มยิงครับผม นี่มีปุ่มยิงแล้วนะบอกเลยว่าไม่ถนัดอย่างยิ่งนะ ปิดเปิดออโต้เหมือนเดิมดีกว่า นี่ก็ตกใจเลยมาไง น่าจะจูบกันอยู่แล้ว นี่คนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่ใช่คนมาถูก สวยครับผมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นู่นนู่นนู่นกดกลมกลืนกับรั้วเลย โอ้ย ยิงดิเฮ้ย ไม่ยอมยิงอะเมื่อกี้เนี้ย กี่นาทีแล้วฮะ4 นาทีพอแล้วนะครับผม พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับจบเวฟนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ บับ บับ ผมว่าน่าจะมีนะตรงนี้ นั่นไงจริงด้วยพูดมันมีจริงด้วย เพื่อนยิงเอาไม่ใช่เพื่อน ปืนป้อมปืนยิงให้ สวัสดีครับโอ้โหเพียบ <laughs> 3 ตัวมันเยอะตรงไหนเหอะ เงียบ เห็นว่าแบบตรงนู้น ใช่ตรงนี้แน่นอนนะฮะ อ้าวหายไปได้แล้วเอาอยู่นู่น เอาใครมัน แล้วเมื่อกี้ทำไมตรงนี้มันดูเลื่อนรถไปเร็วๆฮะอ๋ออีปืนตรงนั้นแน่เลยครับ มาดิ ยิงไม่ได้ <laughs> ยิงไม่ได้ โอเคขอประมาณนี้แล้วกันครับปืนอะไรก็ไม่รู้นะ SG5 อ๋อไอปืนนี่มันเคาน์เตอร์นี่ SG-553 โอเคขอประมาณนี้ก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดได้ใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ โปรแกรมอัดไม่ได้ <laughs> อ้าวเฮ้ย